แต่ซ้ำนี่ก็ไปแล้ว ขอบคุณก็ว่าที่ ตัดแต่งอัน แอป CapCut ก็ เฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเก่งแหละโอ้ตัดต่อ คลิปปั๊บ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  เป็นขั้นตอนขั้นตอนเนาะ มะนาวเอาหน่วยเหลืองๆนี่บ่โอ้เอาหน่วยเขียวๆเลยเนาะ เพิ่นแต่ซ้ำนี่ก็สาม นาทีแล้วค่ะเพื่อนจ๋า ก็ว่าที่ ตัดแต่งอัน แอป CapCut ก็ เฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้อง กำลังว่าสิตำหมากย่อค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เป็นยาแก้ก็ว่าสิ ตัดแต่งอัน แอป CapCut ก็ เฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้า ตำหน่อยใส่หน่อยๆเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าตำซีมแน่ว่าจ้ะ นี่สองหน่วยเอาได้นี่ สองหน่วยแล้ว น้ำปลา นิดเดียวจ้าเพื่อนจ้า แต่ตำนี่ก็โอ้ก็สิเข้มอยู่ ตำหน่อยๆก็เข้มๆเนาะ ตำมะยอเพิ่นว่าตำมะยอประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง หาตัดต่อคลิปบ่เก่งเฮาก็เลยบ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็โดนก็นานแม่นบ่ เม็ดเพิ่นหลายแท้ เนาะเม็ดเพิ่นหลายหลายค่ะพี่น้อง ฝานฝาน คลิปก็สิยาวจนเกินไปพู้นแหล้วเนาะแม่นบ่ ก็ว่าสิ ตัดแต่งอัน แอป CapCut ก็ เฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้อง หาตัดต่อคลิปบ่เก่งเฮาก็เลยบ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็โดนก็นานแม่นบ่ น้ำปลา นิดเดียวจ้าเพื่อนจ้า แต่ตอนนี้ก็โอ้ก็สิเข้มอยู่ให้เห็น เม็ดเพิ่นหลายค่ะพี่น้องเพิ่นเป็นยาดี แต่ว่าเฮาก็บ่เว้าถึงแหละเนาะ ที่เพิ่นมีผลิตภัณฑ์ออกมาเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าตำซีมแหน่ว่าซั่น นี่สองหน่วยแล้วเด้นี่ สองหน่วยแล้ว หาตัดต่อคลิปบ่เก่งเฮาก็เลยบ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็โดนก็นานแม่นบ่ น้ำปลา นิดเดียวจ้าเพื่อนจ้า แต่ตอนนี้ก็โอ้ก็สิเข้มอยู่ มะนาวเอาหน่วยเหลืองๆนี่บ่โอ้เอาหน่วยเขียวๆเลยเนาะ ปุ่นแต่ซ้ำนี่ก็สาม นาทีแล้วค่ะเพื่อนจ้า สิส่วนก็อีกล่ะ เม็ดเพิ่นหลายแท้ เนาะเม็ดเพิ่นหลายหลายค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าตำซีมแหน่ว่าซั่น นี่สองหน่วยแล้วเด้นี่ สองหน่วยแล้ว บ่อยากตำหลายมันบ่แซ่บ กำลังว่าสิตำหมากย่อค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เป็นยาแก้ กำลังว่าสิตำหมากย่อค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เป็นยาแก้เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าตำซีมแหน่ว่าซั่น นี่สองหน่วยแล้วเด้นี่ สองหน่วยแล้ว ได้กับผู้ลางคนว่าบ่ได้ สับก่อนเด้อค่ะเด้อ ตำหน่อยๆก็เข้มๆเนาะ ตำมะยอเพิ่นว่าตำมะยอประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง ให้เห็น เม็ดเพิ่นหลายค่ะพี่น้องเพิ่นเป็นยาดี แต่ว่าเฮาก็บ่เว้าถึงแหละเนาะ ที่เพิ่นมีผลิตภัณฑ์ออกมา หลายนาทีแล้วเนาะค่ะ สับๆ เพิ่นบอกว่า เป็นยาแก้ปวดเข่าว่าซั่นเพิ่นว่า ขออนุญาตฝานก่อนเด้อจ้ะเด้อ แต่ซ้ำนี้ก็ได้ หาตัดต่อคลิปบ่เก่งเฮาก็เลยบ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็โดนก็นานแม่นบ่ ก็ว่าสิ ตัดแต่งอัน แอป CapCut ก็ เฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้อง บ่อยากตำหลายมันบ่แซ่บ หัวเข่าหัวขาเนาะ ตำใส่มะนาวซื่อๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ต้นหน้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ต้นที่เคยถ่ายรูปไปดูๆน่ะ ใส่มีดได้บ่เวลาเราสับข้าวคั่วข้าวหยังผู้ลางคนว่า น้ำปลาร้า ตำหน่อยใส่หน่อยๆ ใส่มีดได้บ่เวลาเราสับข้าวคั่วข้าวหยังผู้ลางคนว่า หลายนาทีแล้วเนาะค่ะ สับๆ หลายนาทีแล้วเนาะค่ะ สับๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋า ที่รับชม ตำพริกไว้แล้วพุ่นน่ะ บ่อยากกินเผ็ดบ่เฮ็ดบ่เผ็ดสิส่วนก็อีกล่ะ บ่ได้มากพิธีเพิ่นว่า ใส่มีดได้บ่เวลาเราสับข้าวคั่วข้าวหยังผู้ลางคนว่า หลายนาทีแล้วเนาะค่ะ สับๆ ฝานฝาน คลิปก็สิยาวจนเกินไปพู้นแหล้วเนาะแม่นบ่ หัวเข่าหัวขาเนาะ ตำใส่มะนาวซื่อๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ต้นหน้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ค่ะก็เลยบ่อยากแต่งบ่อยากตัด อ่า CapCut ถ้าหากตัดบ่เก่งอีหลีก็บ่สามารถสิสร้างรายได้ได้เนาะ ต้นที่เคยถ่ายรูปไปดูๆน่ะ ค่ะก็เลยบ่อยากแต่งบ่อยากตัด อ่า CapCut ถ้าหากตัดบ่เก่งอีหลีก็บ่สามารถสิสร้างรายได้ได้เนาะ สิส่วนก็อีกล่ะ น้ำปลาร้าตำหน่อยใส่หน่อยๆเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่บอกว่าตำซีมแหน่ว่าซั่นนี่สองหน่วยเอาได้นี่สองหน่วยแล้วฝานก่อนเด้อค่ะเด้อมีดกับพ่อเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่บอกว่าตำซีมแหน่ว่าซั่นนี่สองหน่วยเอาได้นี่สองหน่วยแล้วหาตัดต่อคลิปบ่เก่งเฮาก็เลยบ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันกระโดนกระนานแม่นบ่น้ำปลาร้าตำหน่อยใส่หน่อยๆบอกว่าเป็นยาแก้ปวดเข่าว่าซั่นเพิ่นว่าขออนุญาตฝานก่อนเด้อจ้ะเด้อ